โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ หนึ่งสี่หนึ่ง โซนนะครับผมก็
Okay.
วันนี้ผมจะมาสุ่มเว็บนี้นะครับ นี่นะครับ เว็บ หนึ่งสี่หนึ่ง โซนนะครับ เปิดเพื่ออยากให้น้องๆมีรหัส เล่นกันทุกคนนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครนะครับ ใส่ชื่อผู้ใช้งานแล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็รหัสผ่านยืนยันนะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ หรือใครสมัครไม่เป็นก็เชื่อมเฟซก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บแล้ว แล้วผมก็เติมเครดิตมาแล้วนะครับ เห็นไหม สี่ร้อย เครดิตนะครับผม ก็วันนี้ ผมจะมาสุ่มท่าปักธงนะครับ เดี๋ยวผมขอดูตู้นี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตู้นี้จะเป็นพวกท่าปืนอัปเกรดเนาะ แต่ว่าผมไม่เอานะครับ สุ่มยังไงก็ได้นะครับ ดู เพราะว่ามัน ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเอ่อ ไอ ดี เลนะครับผม หมวก F ก็มีนะ อย่างก๊อตเลยทุกคนนี่เห็นไหม รายการผู้โชคดี รายการห้ารายการนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้สุ่มเพชรใช้เก้าเครดิตในการหมุนแต่ละครั้งโคตรคุ้มทุกคนผมสุ่มไปเลยครั้งเดียว เฮ้ยทุกคนครั้งเดียวออกเพชรห้าพันหกร้อย เฮ้ยโคตรสุดอะทุกคน ครั้งเดียวเองนะ ใช้เก้าเครดิตสุ่มครั้งเดียวได้โคตรสุดทุกคน รอบนี้จะมาไหมครับ เฮ้ยสองรอบติดเลยเหรอเฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมใช้เก้าเครดิตเท่านั้นนะครับ คุ้มนะผมว่า โคตรคุ้มอ่ะ มันคุ้มเกินทุกคนอันนี้อะไรวะสุ่มท่าปักธงใช่ไหมกับเพชรผมสุ่มไปเลยนะครับ ยังไงเราก็ต้องออกอะไรโอ้ยได้เพชร ยังไงมันก็ต้องออก มันต้องออกอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแล้วมันไม่เกลือด้วยนะครับ ถึงเกลือเราก็ได้ได้เพชรมานะครับ เป้ง ได้ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรอีกแล้วโอ้โห ตังค์จะหมดแล้วทุกคน รอบสุดท้ายละ ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มแล้วกัน ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ยเป้งโอ้โห ร้อยเจ็ดสิบสองเพชร เครดิตหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเติมเพิ่มแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มมาแล้วนะครับ เติมมาร้อยเครดิตนะครับผมจะไปเอาท่าปักธงให้ได้เลยนะครับเพราะว่า ผมหมดไป สามร้อยเครดิตหรือเปล่านะเมื่อกี้ เกือบสามร้อยนะครับสามร้อยเลยก็ได้ มารอบนี้ต้องมาเลยแหละทุกคนไป รอบนี้เนาะ ถ้าหมดผมก็หมดเลยนะครับสุ่มถ้าไม่ได้ก็คือหมดเลยตังค์ผมอะ เฮ้ยทุกคน ผมได้ ไอ ดี ปักธง เชโดเฮียดูรหัสเขียนบอกข้างล่างเลยนะครับ โอเค อย่างก๊อตนะครับ เว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนเนาะใครที่อยากจะมาสุ่มโอเคเดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รหัสตัวก๊อตมาแล้วนี่ปักธงเป้งนี่ครับผม ก็ใครที่อยากจะสุ่มนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปดูที่คอมเมนต์หรือไม่ก็ด้านล่างคลิปนะครับ ผมจะปักหมุดไว้นะครับ ใครที่อยากจะไปสุ่มก็ตามไปได้นะครับ เว็บหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน